เบื่อไหมครับกับการที่ต้องเจอกับจุดติดเกี่ยวเรื่องของการดูแลรูปร่างของคุณครับวันนี้ผมมีเหตุผลว่าทำไมตัวของ Formula X สามารถช่วยทำลายจุดติดให้กับคุณได้แน่นอนครับ ตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถทลายจุดติดเกี่ยวเรื่องของการดูแลรูปร่างของคุณครับผมจะมีในส่วนของ Creatine Monohydrate Zinc Taurine L-Arginine สารสกัดจากชาเขียวสารสกัดจากพริกและสารสกัดจากกาแฟครับที่ช่วยเร่งการเผาผลาญเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อและทำให้คุณสามารถทำลายจุดติดของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นเลยครับ โดยในกลุ่มสารสกัดแรกที่ทำให้คุณสามารถทำลายจุดติดได้ครับผมนั่นก็คือตัวของสารสกัดจากกาแฟและสารสกัดจากชาเขียวนั่นเองครับผมซึ่งทั้งสองตัวนี้กระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนแคทโคลามีนซึ่งทำให้เราสามารถกระตุ้นการเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นครับและอย่างที่สองคือสารสกัดจากพริกครับซึ่งสารสกัดจากพริกจะช่วยกระตุ้นการทำงานของ brown fat cell ซึ่งทำให้คุณสามารถเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นและทำลายจุดติดของคุณได้นั่นเองครับผม และที่มากไปกว่านั้นครับผมในตัวของ Formula X จะมีตัวของ Creatine Monohydrate Zinc L-Arginine แล้วก็ L-Glutamine ครับผมซึ่งช่วยเกี่ยวเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราโดยเฉพาะครับซึ่งการที่เรามีกล้ามเนื้อเพิ่มมากขึ้นจะทำให้เรามีการเผาผลาญที่เพิ่มสูงขึ้นและการทำลายจุดติดก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ